กรุ๊ปเดียวกันเนาะเดี๋ยวจะทำให้ทีเดียวนะขออนุญาตลงไปวิทยาทานนะ สุดรอไปเลยมา
เออตากับข้อเท้าครับ
เอาเอาหลับตาหลับตาหลับตาเอาเอาหลับตาแล้วก็เอาเอาลูกเอาลูกอมวางไว้นะอธิษฐานนะนะให้หายนะ
ตามอง
เอออธิษฐานลูกอมหลวงพ่อปานหลวงปู่ดูเลยนะ เออ เอาเอาเอาเปิดเปิดออกมานะ เห็นชัดขึ้นไหม
ชัดครับ
เอาอีกสักทีสักทีเออ เดี๋ยวพี่เล็กเอาดูเลนด้วยนะ เลน
เอาที่ที่ตา
เลนเท่าไหร่นะ เลนห้าหกเลน เลนยาวเลน เลนนูนเลยเลย อันนี้ไม่ใช่ตัดสายตาประกอบแว่นนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดอันนี้จะเป็นพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรเข้าใจไหมอ้าวน้องชัดไหมน้อง
ได้ครับ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
โอเคศูนย์ถึงร้อยเฉพาะตานะศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์มันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เจ็ดเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบแต่ใช้ได้แล้วนะอ้าวแล้วเป็นอะไรอีกเนาะ
ข้อเท้าครับเวลาเดินไม่ค่อยมันเจ็บๆครับ
ข้อเท้า อ้าวคุณพี่เสื้อแดงเป็นไรอ่าให้ให้คุณพี่เสื้อแดงแขวนมั่ง แขวนมั่งนะ เออ คุณพี่เสื้อแดงเป็นไร
ปวดตามค่ะ
ปวดตามขา อ้าวคุณพี่เสื้อดำเป็นไร
ปวดหลังค่ะ
ปวดหลังโอเค อ่ะอธิษฐานเอานะอ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เออเดี๋ยวพี่อัดพลังให้แล้วนะ เออ อ้าว ให้พี่เสื้อดำแขวนด้วยนะเอออ้าว ปวดกี่ปีแล้วพี่เสื้อแดงปวดกี่ปีแล้ว
เพิ่งจะปวด
เพิ่งจะปวดพี่เสื้อแดงเพื่อพี่เสื้อ อันที่เสื้ออะไรอะม่วงกี่ปีแล้วครับ
ครับ สามปีเลยครับ
คนเดียวเหรอ
คนเดียว
เอ้าเสกทั้งตัวแล้วกันนะ
ครับ
เออนี่ทำคนละสามร้อยก็ได้วัดไหนก็ได้น่ะชำระนิสงส์นะพี่นะ
ได้
งูมดปวกพญานาคผีใจโหงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด อ้าวเดี๋ยวดูนะว่าโล่งไหมนะจะเสกแล้วนะ เออ โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆใครเคยได้ยินมั้งเพลงเนี้ย เออเก่งมากอ่ะพูดให้จบดิ
กระต่ายลอย
ตายลอย
เออพอแล้ว
มา
กระต่ายลอยคลองไม่เหรอ
เขาเลี้ยงหลานอยู่ตอนนี้เขาเลี้ยงหลานอยู่
กระต่าย กระต่ายลอยคลองไม่เหรอ
เออนี่รุ่นเดียวกันเนี่ยรุ่นเดียวกันเนี่ย เออ เออ เออพี่ผู้ชาย เสกหมดแล้วนะเต็มแล้วนั่นน่ะ อ่ะลองเดินดูสิโล่งไหมตั้งแต่หัวจรดข้อเท้า เออพี่ผู้หญิงนี่หลังเคลื่อนกระดูกเคลื่อนตาไม่ดีอีกนะเนี่ย โล่งไหม
ลง
โล่งแล้วนะไม่ต้องทำอะไรแล้วศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
แปดสิบอะ
แปดสิบแล้วเดี๋ยวพี่ผู้หญิงนี่หนักหน่อยเนี่ยกระดูกเคลื่อนเลยหลายข้อเลยเนี่ย เอาหายแล้วนะเดินดูพี่ผู้หญิงลุกขึ้นเดิน
บัง
เป็นไงโล่งไหม
โล่งค่ะ
เออกระดูกมันตรงแล้วนี่มันเคลื่อนทั้งสามข้อตรงหมดแล้วอ้าวมาน้องผู้หญิง ศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่เสื้อแดง
แปดสิบแล้วค่ะ
ฮะ
แปดสิบ
แปดสิบเอาเอาเอาเมนูเมนูไปทำบุญอุทิศเจ้ากรรมนายเวรไปนะ เออ
แล้วมีของผู้หญิง
นี่เป็นไรเนี่ย ปวดท้องปวดตาปวดหลังหรือเปล่า
ปวดท้อง
นี่มันโดนพวกลมเพลลมพัดนะ พวกคุณใส่นะ เอาหลบหน่อย หลบนิดนึง เออ เดี๋ยวเป้าหมายจะไปทางไหนดี ไปข้างบนเลยดีกว่านะ นั่งตรงนี้ผีจะหลบแล้ว <laughs> นี่จะหลบไปไหนเนี่ยเขาเสกไปข้างบนเลยจ้า เดี๋ยวนี้เขาทันสมัย เข้าใจไหม เออ ไม่ต้องกลัว เอ้า ไม่มีอะไรแล้วนะ เดินดูโล่งไหม อ้าว ลงแล้วนะ ศูนย์ถึงร้อย โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูก แปดสิบแล้ว มา เอาสร้อยไหมพี่นะ เดินทางปลอดภัยนะ รวยๆทุกคนนะ มา ผมน้ำมนต์ให้ มา รวยๆ รวยเยอะๆ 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 เออ ไปละ เดี๋ยวพี่โชคดี